สีแดงครับขยับเรือกดขุน สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีแดงเอาม้าหลบ สีขาวทิ่มสูงครับฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวจึงเดินเบี้ยสูงถาวรฝั่งสีแดงขยับเรือครับ สีขาวขยับเรือนะครับฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยไล่โคน โคนสีขาวทิ่มบุกเข้ามาฝั่งสีแดงมีโอกาสเอาม้าค่อมเรือ สีขาวนะครับผมจึงตัดสินใจใช้ม้ากินออกไป สีแดงจึงกินหงาย สีขาวครับผมจึงกินหงาย ฝั่งสีแดงใช้เรือกิน สีขาวจึงกดโคนครับผมไล่เรือฝั่งสีแดงถอยเรือหลบ สีขาวจึงขยับขุนฝั่งสีแดงถอยเบี้ยหงายกลับมา สีขาวครับผมกินโคนใช้โคนนะครับกินเบี้ยฝั่งสีแดงเอาเรือหลบ สีขาวจึงใช้เบี้ยผูกฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวครับผมจึงกินเม็ด พร้อมกับหงายฝั่งสีแดงใช้โคนกินกลับเข้าไป สีขาวหงายครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยหงายไล่เรือ เรือสีแดงขยับหลบ สีขาวเดินเบี้ยหงายอีกที ฝั่งสีแดงครับผมกินเบี้ย สีขาวกินตอบกลับ ฝั่งสีแดงกินคืน สีขาวจึงขยับเรือมากดโคน ฝั่งสีแดงครับผมกินหงายลุก สีขาวใช้โคนกิน ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวถอยโคนมาต่อครับ ฝั่งสีแดงกินเข้าไป สีขาวกินครับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวจึงเดินโคน ฝั่งสีแดงเดินเรือขึ้นไป สีขาวเอาเรือผูก ฝั่งสีแดงครับผม เดินม้า สีขาวถอยโคนนะครับผม ลงมาจับทั้งม้าทั้งเรือ ฝั่งสีแดงครับจึงเดินม้าออกไป สีขาวจึงกินเรือ ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินตอบกลับ สีขาวจึงเดินม้าหนี สีแดงครับผมจึงหงายลุก สีขาวหลบครับ ฝั่งสีแดงกินม้าอีกตัว สีขาวใช้เบี้ยกินคืน สีแดงครับใช้เรือกินกลับ จากนั้นสีขาวครับกินเบี้ย ฝั่งสีแดงตบกินเบี้ยอีกตัวหนึ่ง สีขาวครับผมจึงกินลุก ฝั่งสีแดงขยับหลบ สีขาวยืดเรือครับ ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวชิดม้า ฝั่งสีแดงเดินม้ามาเตรียมบัง แต่สีขาวยังไม่ฆ่าครับผม ขยับเรือ ฝั่งสีแดงขยับเรือเช่นกัน สีขาวจึงค่อยตีลุกตอนนี้ สีแดงเอาเรือลงมาบัง สีขาวกินนะครับ ฝั่งสีแดงกิน ลุก เปิดลุก ลุก ลุก สีขาวเอาเรือขวางไว้ ฝั่งสีแดงถอยขุน สีขาวบีบลงมาครับ สีแดงขยับ สีขาวบีบอีก สีแดงขยับ สีขาวหงายครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ลุก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และสีขาวปิดเกม ลุกจน สีขาวครับ เริ่มกิน สีแดงใช้เบี้ยกินตอบกลับ สีขาวจึงขยับเรือ สีแดงเสริมโคนเข้าไป สีขาวทิ่มเบี้ยที่หน้าขุน ฝั่งสีแดงกินนะครับ สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงจึงเดินเบี้ยสกัดไว้ สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงจึงกินออกไป สีขาวนะครับ กินรักษาตำแหน่งเบี้ยคู่ขนาน สีแดงจึงกินเข้าไป สีขาวเดินม้ามากิน ฝั่งสีแดงนะครับ ถอยม้ากลับ สีขาวเสริมม้าเป็นม้าเทียม ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวจึงใช้เบี้ยกิน ฝั่งสีแดงครับ เอาเม็ดกินเพื่อไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ สีแดงจึงเอาโคนเสริมเข้าไป สีขาวถอยม้า ฝั่งสีแดงขึ้นม้าโยงขวา สีขาวครับ เดินเม็ด ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ยออกมา ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงครับ เดินม้าขึ้นไป สีขาวขยับโคน ฝั่งสีแดงยกเรือขึ้น สีขาวทำเรือคู่ ฝั่งสีแดงขยับเรือกดขุน สีขาวเอาขุนหลบ ฝั่งสีแดงเสริมโคนเข้าไป สีขาวใช้โคนกินตอบ ฝั่งสีแดงเลือกใช้ม้ากินโคน สีขาวจึงกินเรือ สีแดงถอยม้ากลับมากิน สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเอาม้ากลับไป สีขาวกดโคนลงมา ฝั่งสีแดงเสริมโคนขึ้นไป สีขาวถอยไล่ม้า ฝั่งสีแดงถอยกลับ สีขาวทิ่มเม็ด สีแดงกินเม็ด สีขาวจึงใช้ม้าครับกินเม็ดสีแดง ฝั่งสีแดงเอาม้ากินเพื่อผูกโคน สีขาวใช้โคนกินนะครับ ฝั่งสีแดงจึงเดินโคนถามต่อ สีขาวไม่แลกเดินมาไล่ม้า ฝั่งสีแดงจึงเดินม้าหลบไปริมกระดาน สีขาวเอาเรือตามจับโคน ฝั่งสีแดงครับขยับเรือโดยที่ปล่อยให้โคนโดนกิน แต่สีขาวเหมือนเห็นเกมครับจึงถอย ฝั่งสีแดงจึงขยับเรือไปจับม้า สีขาวครับผมเดินม้า ฝั่งสีแดงเอาโคนหนีไปได้ สีขาวเดินม้าไล่เรือ ฝั่งสีแดงเดินเรือสกัดขุนไว้ สีขาวขยับครับ ฝั่งสีแดงเดินโคนกดลงไป สีขาวเลือกที่จะใช้ม้าตีรุกสีแดง สีแดงขยับหลบ สีขาวจึงขยับขุน ฝั่งสีแดงเดินม้าไปตีรุก สีขาวนะครับผมขยับชิดเรือ ฝั่งสีแดงครับผมตีรุกคาดเรือ แถมผูกเรือด้วย สีขาวจึงขยับหลบ ฝั่งสีแดงครับเลือกที่จะปิดเกม รุกจน